Why you never ask me to marry you? That's why we never get married.
ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Asian Life in Laos ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ຫຼວງພະບາງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືໝົດທຸກຄົນຄອບຄົວຂອງເຮົາเนี่ยเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวถ้ำติ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะถ้ำติ่งก็เป็นหนึ่งใน signature ของหลวงพระบางเนาะโอเค อันนี้ก็คือครอบครัวของเราเด้อถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ไปเด้อ ไปเด้อ ไปเด้อ
เย้
เด้องามบ่ บาย มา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 
Asian Life ທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ຫຼວງພະບາງເນາະ ມາຄັ້ງຕົວນີ້ເປັนครั้งที่ 2 แล้วเนาะ ຂ້ອຍມາທຸກຄັ້ງຂ້ອຍກໍຕິດໃຈເນາະ ເຮົາຕ້ອງມີການລ່ອງເຮືອເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ເຮືອຂອງອ້າຍຊື່ຫຍັງອ້າຍ?
ຊື່ດຳ.
ອັນນີ້ຄືເຈົ້າຂອງເຮືອເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ຝາກດູຜູ້ໃດມາ ອັນນີ້ທົ່ວໂລກໄດ້ນີ້ ຢູ່ອາເມລິກາ ຢູ່ເມືองไทย ໂອເຄ ຊື່ຫຍັງ?
ເຮືອຊື່ດຳ.
ຊື່ດຳເນາະ. ເບີໂທ
55626387.
ໂອເຄເນາະ ນະ ເພິ່ນຈະມີການກຽມຂອງຢູ່ຂອງກິນ ເປັນເຄື່ອງດື່ມເຄື່ອງຫຍັງເນາະ ບໍ່ຕ້ອງເປັນຫ່ວງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ເຮືອນີ້ຂີ່ໄດ້ຈັກຄົນ?
ໄດ້ 60.
ເຮືອນີ້ຂີ່ໄດ້ 60 ຄົນນະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ໂອເຄ ອັນນີ້ກໍคือบรรยากาศก่อนเฮาจะไปล่องเรือเนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วนะคันเป็นจังไดเนาะ ค่อยสิเก็บภาพบรรยากาศตามเรือไปให้ทุกคนเบิ่งเนาะ โอเค มาพี่เด้อ คึกคื้น คึกคื้นท่านผู้ชม อันนี้ก็คือครอบครัว
พบกัน
ไปลง
มาโดนละ
มาโดนละ อันนี้คือเจ้าของเฮือนะท่านผู้ชมเนาะ มันเป็นรับเป็นลุงข่อยเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะ ครอบครัวของเฮาหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ เอาหน้าเอาตามาทุกคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ สาวๆเนาะ ສຳພາດຜູ້ສາວແຕ່ລະຄົນແຕ່ລະຄົນນະຜູ້ໃດງາມໆນະສຳພາດເລີຍຜູ້ໃດງາມໆສຳພາດແລ້ວໝົດ
ໄມ້ຍຳໜ້າ
ຮະ
ໄມ້ຍຳໜ້າ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ເວົ້າຢູ່ເວົ້າຢ່າງໃດ
ສະບາຍດີ.
ເອົາເລີຍ
ສະບາຍດີ.
ຊື່ຫຍັງ?
ນ້ຳຝົນ.
ນ້ຳຝົນສາວນ້ຳຝົນທ່ານຜູ້ຊົມສາວ
นิ่มสบาย
ສາວຜູ້ໃຫຍ່
ໂດຍສະບາຍດີ ທ່ຽວຫຼວງພະບາງເດີ້
ສະບາຍດີ.
ເຈບີໄປນີ້
ເຮົາຢູ່ໃສເນາະສະບາຍດີ ສະບายดีคนลาวเด้ออยู่ประเทศลาวแล้วก็อยู่ประเทศ USA เนาะมื้อนี้กะพาเมื่อทุกผู้ทุกคนเนาะมาเฮือลำหนึ่งเลย <laughs> พี่น้องพวกขน้อยกับพี่น้องมีไซเนาะแล้วก็มีพี่น้องเดินทางมาจากต่างประเทศแน่แล้วก็ให้เมื่อทุกผู้ทุกคนเนาะได้มาชมบรรยากาศ แล้วมื้อนี้เฮามาอยู่หลวงพระบางเนาะเฮามาอยู่ไสแล้วนี่หลวงพระบางมาขี่เฮือแมันบอกบ่มีไซหลวงพระบางขี่เฮือไปใส่
ເຮົາກຳລັງຊິຂີ່ເຮືອຊົມບັນຍາກາດເນາະ ອັນນີ້ຄືເປັນໜຶ່ງໃນ signature ຂອງຫຼວງພະບາງນະ ຖ້າຜູ້ໃດມາແລ້ວບໍ່ຂີ່ເຮືອໝາຍເຖິງວ່າບໍ່ຮອດຫຼວງພະບາງນະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະເພາະວ່າບັນຍາກາດງາມແຮງທ່ານຜູ້ຊົມເນາະລາຄານີ້100ແຕ່ວິວນີ້ພັນລ້ານທ່ານຜູ້ຊົມເນາະແມ່ນບໍ່ອ່າຮະ
โดย
ແລະການນະຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຈະໄປຖ້ຳຕິ່ງนั่นเองเนาะท่านผู้ชมเนาะไปถ้ำติ่งเนาะ
มาพากันมาชมวิว
โอ้นี่แหละใครจะไปล่อง
อันเดอันนี้กะนาแม่ดองเนาะเพิ่นมาแต่เวียง
มาแต่เวียงจันทน์บ้านศรีสวัสดิ์
หลวงพระบางเด้อ
มาเยี่ยมยามกันเมืองหลวงพระบาง เมืองมรดกโลก
ฝากข้อความ
ฝากข้อความว่ามื้อนี้คนเวียงจันทน์มายามหลวงพระบาง เมืองมรดกโลกไผอยู่ใส่กับมาเด้อยามเมืองลาวเด้อขึ้นมาเมืองลาวบ่ขึ้นมาเที่ยวหลวงพระบางก็บ่ถึงเมืองลาวคือกันเด้ออันนี้
ສະບາຍດີເຮົາຊື່ມັງກອນເນາະອີກຢ່າງໜຶ່ງອັນນີ້ກໍເປັນພໍ່ດອງກັນເນາະເພິ່ນເປັນເຈົ້າຂອງອັນໂຮງແຮມສີສະຫວາດຖ້າເປັນໃຜໄດ້ໄປພັກຖ້າໄດ້ໄປວຽງຈັນເນາະໄວ້ພັກໂຮງແຮມເພິ່ນໄດ້ເດີ້ຢູ່ສະດວກສະບາຍ ແລ້ວກໍພວກເຮົາກໍມີໂຮງແຮມຢູ່ນີ້ນຳຢູ່ຫຼວງພະບາງອະນັນຕາໂຮເທວຖ້າເປັນໃຜໄດ້ມາທ່ຽວຫຼວງພະບາງກໍມາພັກຢູ່ນີ້ໄດ້ຄືກັນເນາະຈະໃຫ້ຄວາມສະດວກສະບາຍ ແລ້ວກໍລູກຫຼານພາກັນມາຢ້ຽມຢາມໂອເຄ ດຽວມາຈະພາແນະນຳອັນນີ້ອັນເພິ່ນກໍມາຈາກອັນຄອນເນຕິກັດຫາກຢູ່ວຽງຈັນຢູ່ປະເທດລາວຫາກເພິ່ນຢູ່ຄອນເນຕິກັດມາກ່ອນດຽວໃຫ້ແນະນຳຕົວເອງເນາະເຈົ້າຊື່ຫຍັງ
ຊື່ແກ້ວເຈົ້າ.
แก้ว อันนี้มิสเตอร์
คือข้อยชื่ออาจารย์แกเรต
อาจารย์แกเรตเพิ่นเป็นนานาครูเพิ่นเป็นครูสอนโรงเรียนนานาชาติเนาะโรงเรียน International School แล้วก็จะมื้อนี้ก็ได้โอกาสได้มาเที่ยวนำกันเนาะดีใจนำแม่นไผได้มานี่น่ะอันนี้ไอ้คำไอ้คำจากอุดมไซกับหลานเพิ่นอันนี้นี่ไอ้ต้านี่
สบายดีเด้อ
เป็นผู้รองผู้จัดการโรงแรมอยู่โรงแรมหยัง
โรงแรมอนันตาเด้อมื้อนี้สิพาลูกทัวร์อยู่โรงแรมอนันตาทัวร์แม่น้ำของเนาะมื้อนี้เนาะไปเที่ยวถ้ำติ่งนำกัน เป็นจังไดเฮาไปชมนำกันเนาะขอบใจ
ถ้าได้โอกาสก็มาพักโรงแรมเพิ่นนี่แหละเนาะอนันตาโฮเทลเด้ออยู่หลวงพระบางนี่แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดอาหารแซ่บหลายในที่สุดในอนาคตอาจจะมีโรงแรมเกิดขึ้นเนาะแล้วก็เชิญคนมาร่วม
แม่นแม่น
เจ้าเฮ็ดหยังเก่งๆได้ที่นี่
โอ้เฮ็ดได้ทุกอย่างอาหารลาว
อาหารลาวๆเห็นบ่แม่นไผอยากกินอาหารนานาพื้นเมืองของประเทศลาวนะเพิ่นเฮ็ด number 1เลยแล้วก็เดี๋ยวมาชมอันน่ะวิวมาชมอันน่ะเฮือเนาะทางนี้อ๋อมีแม่ครัวไปถามแม่ครัวอยู่ข้างหลังมันก็มีห้องน้ำนำเนาะเฮือมีใครความสะดวกห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำผู้ชายนี่ตอนนี้ก็มีแม่ครัวกำลังจิเฮ็ดตำบักหุ่งให้พวกเฮากินเนาะเจ้าซื้ออย่างแนะนำตัวเองให้ได้
นางสุดใจ
นางสุดใจเนาะ
เจ้าเป็นแม่ครัว
มีแผนกเฮ็ด
แผนกแม่ครัวเจ้า
นี่ก็บรรยากาศดีเนาะมีวิวทิวทัศน์สบายสบายถ้าเป็นไผได้โอกาสกันมายามเนาะเบิ่งให้ทายเบิ่งวิวให้เพิ่นเบิ่งเลยเด้อโอเค
ปากคำนี้ดีใจหลายเด้อได้มาหาน้องชายมาแต่ต่างประเทศเนาะแล้วก็ได้ขี่เรือชมวิวงามหลายหลวงพระบางแล้วก็ได้พักโรงแรมอนันตะผู้ใดไปได้มาก็มาแวะนอนยามได้เด้อมาพักมาเสาได้เด้ออุดหนุนได้เด้อขอบใจหลายๆ
โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เนาะนานาเนื่องจากว่าเฮาญาติพี่น้องเฮามารวมตัวกันหลายเนาะเฮาเลยบ่มีเวลาที่แบบว่านานาจะ organize หรือว่าจะจัดงานแบบไหนเนาะเพราะว่าทุกครั้งที่ข่อยมาเนาะข่อยจะมักที่แบบว่าเนาะเอาญาติพี่น้องเมื่อทุกผู้ทุกคนเนี่ยมารวมตัวกันเนาะท่านผู้ชมเนาะเขาจะไปหาแต่ละคนแต่ละคนมันก็บ่ได้ฉะนั้นข่อยเอาใครจะมารวมตัวกันเป็นบอแบบนี้เนาะแล้วข่อยก็จะให้แบบเป็นพิธีสู่เข้าสู่ขวัญและมื้อนี้เขาจะมีงานพิเศษนิดนึงเนาะเพราะว่าเขาจะมีเฮ็ดเป็นพิธีอย่างเป็นทางการก็คือเปิดโรงแรมนั่นเองเนาะท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นน่ะข่อยจึงมาน่ะวางแผนว่าโอเคงานมันสิออกมาในรูปแบบใดเนาะอันนี้เพิ่นเป็นเจต้าเนาะนะเพิ่นเป็นนาเมียผู้จัดการอยู่โรงแรมเฮาเนาะฉะนั้นน่ะเพิ่นผู้ใดมาโรงแรมเฮาอย่าลืมติดต่อหาเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วอันนั้นน่ะเขาจะมาวางแผนการรูปแบบนะว่างานมันจะออกมาในลักษณะแบบไหนแบบนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคนะท่านผู้ชมเนาะนั่นน่ะต่อไปเนาะนางเอกเขาเพิ่นจะพา ເບິ່ງບັນຍາກາດຂອງອັນນ່າສອງຂ້າງທາງແມ່ນ້ຳຂອງນະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ.
ແປັບໜຶ່ງມາເດີ ມັນຍ້ອນແສງ.
ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຢູ່ດ້ານໜ້າຂອງເຮືອແລ້ວເນາະ. ຕົວນີ້ກໍເປັນຈຸດຊົມວິວອີກຈຸດໜຶ່ງ ສາມາດມາຢືນງາມໆ ຖ່າຍຮູບກັບຫາດໄດ້ເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດ ງາມບໍ່? ເຢັນດີເນາະ ກວ້າງສະບາຍ.
Asian Life.
Asian Life ຂອງມີໄຊມາຢ້ຽມຢາມຫຼວງພະບາງ ມາທຸລະກິດເພິ່ນເດີ ຢູ່ເດີ ເພິ່ນມີໂຮງແຮມຢູ່ຫຼວງພະບາງນີ້ ມາແລ້ວມາພັກເດີ.
ຕາມເຈົ້າອີກວັນໜຶ່ງ ຂໍຕາມເຈົ້າອີກວັນໜຶ່ງ.
ຝາກໂຮງແຮມສີສະຫວາດນຳເດີ ມາທີ່ນີ້ ມານອນໂຮງແຮມສີສະຫວາດກ່ອນ ບໍ່ໄກບໍ່ໄກ.
ວຽງຈັນເດີ ແຖວປະຕູໄຊ ປະມານ 700 ແມັດ ແຖວຕະຫຼາດດົງຄຳ.
ສະບາຍດີ ນີ້ກໍມ່ວນຫຼາຍເນາະ ມາທ່ຽວຫຼວງພະບາງເນາະ ໄດ້ມາພັກຢູ່ໂຮງແຮມອານັນຕະວິລລາ ລ່ອງເຮືອທ່ຽວ ມ່ວນຫຼາຍ ມ່ວນຫຼາຍ.
ສະບາຍດີຫຼວງພະບາງ ນີ້ວິວໂທລະທັດທີ່ດີທີ່ສຸດໃນຫຼວງພະບາງ ມື້ນີ້ໄດ້ໂອກາດມາຊົມວິວທັດຂອງປະເທດລາວ ມີຄວາມທຳມະຊາດທີ່ຍິ່ງທີ່ງາມເນາະ ທີ່ສຸດທ້ອງຟ້ານີ້ເວລາປະເທດລາວນີ້ມີພູເຂົາທົ່ວທີບທົ່ວແດນນີ້ງາມຫຼາຍເນາະ.
ຈັບຕິເບຍ
ແກງໜໍ່ໄມ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຕອນຍາວໂພດທ່ານຜູ້ຊົມ. ຮະ? ໄປຟ້ອນແມ່ແລ້ວ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ບັນຍາກາດເນາະ ບໍ່ຢາກຊິພັນລະນາທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຄັ້ງໜຶ່ງໃນຊີວິດຕ້ອງມາໃຫ້ໄດ້ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ.
Why you never ask me to marry me? That's why we never get married.
Not to get married me.
<laughs>
ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ ຜູ້ໃດມີນະ ຜູ້ແຊຜູ້ສາວ ຫຼືວ່າຊິຂໍແຕ່ງງານ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ໝ່ອງນີ້ເນາະ ເປັນໜຶ່ງໃນຊິກເນເຈີຂອງອັນນັ້ນນະ ຂອງຫຼວງພະບາງທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ຜູ້ໃດບໍ່ມາໝ່ອງນີ້ກໍບໍ່ຮອດອັນນະ ບໍ່ຮອດຫຼວງພະບາງເນາະ. ເຫັນບໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ? ອັນນີ້ກໍຄືຖ້ຳຕິ່ງເດ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຖ້ຳຕິ່ງເນາະ.
ສາມາດມາຖ່າຍຮູບໄດ້ເດີ ກັບຄູ່ບ່າວສາວ ຫຼືວ່າຈະມາຖ່າຍພຣີເວັດດິ້ງກໍໄດ້. ແບັກກຣາວເຮົາງາມ.
ຫຍັງອີກ?
ຖ່າຍເລີຍບໍ່ເຮົາ?
ເບິ່ງນີ້ ເບິ່ງນີ້ເດ້.
ຕົວນີ້ເປັນພູອີ່ຫຍັງ?
ເບິ່ງນີ້ກໍຄືນະ ຜາແອ່ນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ.
ຕົວນີ້ເປັນຜາແອ່ນ.
ອ່າຮະ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກໍຂໍຈົບກັນພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດມັກກໍຂໍກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ແດ່. ຢ່າລືມເດີ ເປັນຄົນລາວທ່ຽວເມືອງລາວ. ບາຍບາຍ.